เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง สวัสดีเพื่อนๆชาวรามทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัสสราทองบัลลังก์ผู้สมัครนายกองค์การนักศึกษาจากพรรคพลังรามเบอร์สามค่ะ นัดคิดเสมอว่ากิจกรรมที่ดี สวัสดิการที่ดี จะสร้างคนพัฒนาคนให้เป็นเยาวชนที่ประสบความสำเร็จได้ในอนาคต นัทและทีมงานจึงคิดนโยบายทั้งหมด สิบ นโยบาย เพื่อมานำเสนอพี่ๆน้องชาวรามค่ะ นัทเรียก สิบ นโยบายนี้ว่าประชารามนิยมนะคะ ประการที่หนึ่ง จัดทุนเพื่อการศึกษาจำนวน หนึ่งพัน ทุนสำหรับนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ถ้าเลือกพลังราม เราจัดให้แน่นอนค่ะ สอง สวัสดิการเพื่อนักศึกษาสำหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เรียนดี เรามีอาหารกลางวันให้กินฟรีนะคะ เลือกพลังรามสิคะ เราจัดให้แน่นอนค่ะ สาม งบกิจกรรมซุ้มละ สองหมื่น บาทสำหรับเพื่อนๆชาวรามที่อยากทำกิจกรรม ไม่อยากมาเรียนอย่างเดียว หรือมีทุนทรัพย์ไม่มากนัก พลังรามจัดให้เลยค่ะ สองหมื่น บาท เลือกพลังรามสิคะ จัดให้ค่ะ สี่ กองทุนส่งเสริมศาสนกิจ หนึ่งแสน บาท พลังรามเชื่อเรื่องจริยธรรม ความดีเพราะศาสนาก็มีบทบาทสำคัญที่หล่อหลอม สร้างคนให้คนมีจิตใจที่ดีงาม เลือกพลังรามสิคะ พลังรามจัดให้แน่นอนค่ะ ห้า เราบริการหนังสือเรียนชีตข้อสอบฟรี พลังรามทำให้จริง เราสนับสนุนเครื่องมือให้กับนักศึกษาชาวราม เลือกพลังรามสิคะ พลังรามจัดให้ค่ะ หก ศูนย์หางานเด็กรามจบใหม่ พลังรามต้องการให้นักศึกษาที่จบแล้ว หรือใกล้จะจบ มีงานที่ตรงสายที่เรียนมานั้นได้ทำ แต่อย่าพึ่งนะคะ เสริมนิดนึงค่ะ คนที่ยังเรียนไม่จบก็สามารถหาจ็อบได้นะคะ เลือกพลังรามสิคะ พลังรามจัดให้แน่นอนค่ะ เจ็ด จัดติวฟรีด้วยติวเตอร์ที่เก่งในด้านวิชาต่างๆ เลือกพลังรามสิคะ พลังรามจัดให้ค่ะ แปด บริการตรวจสุขภาพฟรี เราเห็นคุณค่าสุขภาพของเพื่อนๆนักศึกษาชาวราม พลังรามพร้อมที่จะสนับสนุนให้สุขภาพของเพื่อนๆนักศึกษา มีสุขภาพที่ดีปลอดจากโรค เลือกพลังรามสิคะ พลังรามจัดให้แน่นอนค่ะ เก้า กองทุนส่งเสริมกีฬา สามแสน บาท พลังรามจะสนับสนุนให้มีอุปกรณ์กีฬาในโรงยิมอย่างครบครัน บริการเพื่อนๆนักศึกษา และมีการจัดแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ให้เพื่อนชาวราม และสนับสนุนกีฬาอีสปอร์ตด้วยนะคะ สิบ จัดอบรมนโยบายพัฒนานักศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ เพื่อพัฒนาการคิด การพูด การทำ และการนำโปรไฟล์ การสัมภาษณ์งานให้เป็นที่โดดเด่น และมีความน่าสนใจ นโยบายทั้งหมด สิบ ข้อนี้ เราตั้งใจที่จะทำให้เกิดขึ้นจริง เป็นนโยบายที่เพื่อนๆชาวรามคำแหงได้รับประโยชน์ และพรรคพลังรามจะอยู่เป็นเพื่อนนักศึกษาจนจบการศึกษาค่ะ ปีนี้ฝากพรรคพลังรามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆชาวรามทุกคนด้วยนะคะ เลือกเบอร์สามด้วยกันนะคะ